สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในหัวข้อ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย ที่ตัวตั้งสองหลักติดกันเป็นศูนย์นะคะนักเรียน อ่ะ นักเรียนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์หน้า หกสิบเอ็ด นะคะ ทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนสองข้อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเลือกทำอีก อ่า เดี๋ยวจะมีให้ทำอีกสี่ข้อนะคะ เดี๋ยวดูท้ายคลิปว่าข้อไหน ให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียน ศูนย์ถึงเก้า ไทย ศูนย์ถึงเก้า อาราบิก นะคะ แล้วก็เขียนตัวอย่างทั้งสองข้อลงไป ซึ่งตัวอย่างที่คุณครูเลือกมาก็จะเป็นข้อเก้า อ่ะ ที่นักเรียนดูพร้อมกัน ข้อเก้านะคะ โจทย์บอกว่า เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลบ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า เท่ากับจำนวนใด วิธีทำ เห็นไหมคะนักเรียน วิธีทำคุณครูขีดเส้นใต้ทั้งหมดสองเส้น จากนั้นนำตัวตั้งมาเขียนเป็นบรรทัดที่หนึ่ง นักเรียนเขียนให้ตัวเต็มบรรทัดสวยๆนะคะ เวลาคุณครูตรวจคุณครูจะได้อ่านง่ายๆเนาะ บางคนเขียนตัวเล็กๆคุณครูก็มองไม่เห็นนะคะ นักเรียน คุณครูก็ไม่มั่นใจว่าหนูเขียนเลขอะไรมาให้คุณครู อ่ะ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลบ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า เรามาเริ่ม เวลาเริ่มลบ เราจะเริ่มจากหลักที่อยู่ขวาสุด นั่นก็คือหลักหน่วย นั่นก็คือศูนย์นั่นเอง อ่ะ ดูซิ ศูนย์ลบห้า ได้ไหม ไม่ได้นะคะ นักเรียน ใครบอกศูนย์ลบห้าได้ห้า ตีปากเลย อ่า ไม่ได้เลยนะคะ ต้องกระจายหลักที่อยู่ด้านซ้ายมือก่อน แต่เอ๊ะ ตัวที่อยู่ด้านซ้ายมือก็เป็นยังไงคะ เป็นเลขศูนย์อีกแล้ว ดังนั้นต้องขยับไปอีกหนึ่งหลัก นั่นก็คือหลักอะไรเอ่ย หลักร้อย หลักร้อยก็จะเหลือ มีอยู่ห้าร้อยกระจายไปหนึ่งร้อยเหลือ สี่ร้อยค่ะนักเรียน เหลือสี่ร้อยปุ๊บ หลักสิบก็จะมีอยู่สิบ เพราะว่าอะไรคะ เพราะหลักร้อยกระจายมาให้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่ากับสิบ สิบ แต่ใช้สิบเลยไหม ไม่ เพราะว่ายังไง เพราะว่าเราต้องกระจายไปให้หลักหน่วย ดังนั้นหลักสิบก็จากเดิมมีอยู่สิบ สิบ กระจายไปหนึ่งสิบเหลือเก้ สิบ ทีนี้ กระจายไปหนึ่งสิบใช่ไหม หนึ่งสิบบวกกับศูนย์หน่วย สิบบวกศูนย์ก็เท่ากับ สิบ ดังนั้นหลักหน่วยเราจึงมีอยู่ สิบ นะคะนักเรียน อ่า มีอยู่สิบนะ ทีนี้ สิบลบห้า สิบลบห้าเท่ากับอะไรเอ่ย สิบลบห้าเท่ากับห้า สิบลบห้าเท่ากับห้า ก็ใส่เลขห้าในหลัก หน่วย ต่อมาหลักสิบ หลักสิบลบได้ไหมคะ หลักสิบมีอยู่เก้า เก้าลบเก้าเท่ากับ ศูนย์ ต่อมาในหลักร้อย หลักร้อยเรามีอยู่ สี่ร้อย สี่ร้อยลบหกร้อยได้ไหม สี่ร้อยหก หกร้อยไม่ได้ ต้องกระจายหลักที่อยู่ด้านซ้ายมือ นั่นก็คือหลักพัน เก้าพันกระจายไป หนึ่งพัน เหลือ แปดพัน จากเดิมมีอยู่ สี่ร้อย กระจายหลักพันมา หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่ากับ สิบร้อย สิบร้อยบวกเดิมที่มีอยู่ สี่ร้อย เป็น สิบสี่ร้อย นั่นเอง สิบสี่ร้อย ลบ กับ หกร้อย สิบสี่ลบหก เท่ากับ แปด นะคะ สิบสี่ลบหก เท่ากับ แปด ต่อมาหลักพัน หลักพันเรามีเลขแปด แปดลบสี่เท่ากับ แปดลบสี่เท่ากับ สี่ นะคะ นักเรียน แปดลบสี่เท่ากับ สี่ และสุดท้ายหลักหมื่น หลักหมื่น หลักหมื่น เก้าหมื่น ลบ ห้าหมื่น เท่ากับ สี่หมื่น เก้าลบห้าเท่ากับ สี่ ดังนั้น เก้าหมื่น เก้าพัน ห้าร้อย ลบ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย เอ่อ หกร้อยห้า เก้าสิบห้า นะคะ เท่ากับ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยห้า ค่ะ นักเรียน นักเรียนคะ เห็นไหม ตัวที่อยู่ติดกัน ศูนย์ ติดกัน สองตัว จะมีการกระจายด้านที่อยู่ซ้ายไปอีกหนึ่งตัวหลัง หนึ่งลำดับนะคะ ทีนี้มันจะมีศูนย์ตัวหนึ่งที่เป็นเลขเก้า และศูนย์อีกตัวหนึ่งที่มีค่าเป็น สิบ นะคะ นักเรียน ไม่ใช่ สิบ แล้วก็ สิบ นะ นักเรียนสังเกตดีๆ เพราะว่ามันมีการกระจายสองครั้ง เห็นไหม กระจายสองครั้งกับกระจายครั้งเดียวนะคะ นักเรียน ตอบ สี่หมื่นสี่พัน หลักพันกับหลักร้อยมีเครื่องหมายลูกน้ำนะ แปดร้อยห้า เสร็จหนึ่งข้อเป็นข้อเก้านะคะ เวลาเขียนเสร็จขีดเส้นกั้นข้อ เพื่อบอกว่านักเรียนทำข้อนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาอีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นตัวอย่างที่สิบ โจทย์คือ แปดหมื่ เก้าสิบหก ลบ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะคะ เท่ากับจำนวนใด อ่ะ เห็นไหมนักเรียนมีศูนย์สองตัวติดกันในหัวข้อนี้ วิธีทำ นำตัวตั้งมาเขียนเป็นบรรทัดแรก จะเขียนเป็นบรรทัดที่สองไม่ได้นะคะ นักเรียน การลบตัวตั้งตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบก็จะต้องเป็นบรรทัดแรกเสมอ อ่ะ ลบกับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ตัวลบก็จะเป็นบรรทัดที่สองนะคะ เวลาลบเหมือนเดิมเลย เราจะเริ่มลบที่หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหก หกลบแปดได้ไหม หกลบแปดไม่ได้ ต้องกระจายตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายมือ จากเดิมที่เรามีอยู่ เก้าสิบ กระจายไปหนึ่งสิบ เหลือ แปดสิบ จากเดิมที่เรามีอยู่ หก ใช่ไหม มีอยู่ หก หน่วย กระจายหลักสิบมา หนึ่งสิบ หนึ่งสิบ บวก หก เท่ากับ สิบหก หรือเดิมเรามีเลข หก ก็เติมเลข หนึ่ง ด้านหน้าแบบนี้นั่นเอง สิบหก ลบแปด เท่ากับ สิบหก ลบแปด เท่ากับ แปด นะคะ นักเรียน อ่ะ แปด ลบแปด เท่ากับ ศูนย์ เนาะ หลักสิบเราลบได้เลย ต่อมาหลักร้อย หลักร้อยเรามีอยู่ ศูนย์ร้อย ศูนย์ร้อยลบเจ็ดร้อยได้ไหมคะ ไม่ได้ มากระจายหลักที่อยู่ด้านซ้ายมือก็คือหลักพัน กระจายได้ไหม กระจายไม่ได้ก็ขยับไปอีกหนึ่งหลัก นั่นก็คือหลักหมื่นนั่นเอง จากเดิมมีอยู่ แปดหมื่น แปดหมื่น กระจายไป หนึ่งหมื่น เหลือ เจ็ดหมื่น เรากระจายหลักหมื่นนะคะ มาให้หลักพัน ซึ่ง สิบพัน เท่ากับ หนึ่งหมื่น ศูนย์ ศูนย์พัน บวก สิบพัน เท่ากับ สิบพัน นะคะ สิบพัน แต่เราต้องกระจายหลักพันไปให้หลักร้อยด้วย จาก สิบพัน ก็จะเหลือ เก้าพัน และจากเดิมที่มีอยู่ ศูนย์ร้อย ก็จะกลายเป็น สิบร้อยนะคะ มีอยู่ สิบร้อยละ สิบร้อยลบเจ็ดร้อยเท่ากับ สามร้อย ต่อมา เก้าพัน ลบเก้าพัน เก้าพัน ลบเก้าพัน เท่ากับ ศูนย์พัน และสุดท้ายหลักหมื่น หลักหมื่นก็ได้ ศูนย์หมื่น แบบนี้เห็นไหม เจ็ดหมื่น ลบเจ็ดหมื่น นักเรียนจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ เลขศูนย์สองตัวนี้ แต่เวลาตอบเราจะไม่เขียนนะคะ นักเรียน โอเคไหม ดังนั้นข้อสิบตอบ สามร้อยแปด ค่ะ เขียนเป็นเลขไทยสวยๆนะคะ นักเรียน โอเค เสร็จแล้วสองข้อ พอจะทำกันได้ไหมคะ ขีดเส้นกั้นเสร็จแล้วก็ขีดเส้นกั้น ให้นักเรียนลอกตัวอย่างทั้งสองข้อลงไปในสมุดของนักเรียนและทำข้อ สี่ถึงข้อเจ็ดลงสมุดนะคะ รวมแล้วทำทั้งหมดหกข้อนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ